ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญที่ได้เฮ็ดมามื้อเช้าขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะบ่ว่าพี่น้องจะคิดการใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนารวดเร็วทันใจสาธุค่ะ สาธุสาธุสาธุ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อที่หกเนาะค่ะพี่น้องที่เจี๊ยบจะมาขอเพิ่งบารมีเนาะค่ะปู่ท้าวคำสิงห์ปู่ดำแล้วก็องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางไม้แม่นางตะเคียนเนาะค่ะที่อยู่เนินพระธาตุแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องขอให้มักด้วยโชคลาภค่ะผู้ใดที่ร่วมทำบุญมามื้อเช้าก็ขออนุโมทนาสาธุบุญค่ะพี่น้องขอให้ได้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าเนาะค่ะพี่น้องร่ำรวยค่ะผู้ใดที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่เนาะค่ะประจำวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะค่ะแนวทางรัฐบาลที่ให้ไปก็ขอให้แตกสามโตตรงขอให้มาทั้งบนและล่างเหมือนงวดเมื่อกี้เนาะค่ะพี่น้อง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนาะค่ะเจอเจอกันได้เนาะค่ะจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะพี่น้องน่าจะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาถวายนมแล้วก็ถวายน้ำเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าได้โชคลาภเมื่อวานก็ แตกสามตัวตรงเนาะค่ะพี่น้องต่ำต่ำน้อยต่ำน้อย วันจันทร์หวยออกวันจันทร์หวยออกก็ขอให้ทุกคนมีเงินใช้หนี้ มีเงินปลดหนี้ปลดสินเด้อพี่น้อง ขอให้มาสามตัวตรงสิได้แบบ สิได้กันสิหลายๆแน่เนาะค่ะ ลูกหลานมาแล้วเด้อปู่ขอให้แตกสามตัวตรงมื้อแลง ขอให้ถือสามตัวตรงจักล้านครึ่งล้านเนี่ยเป็นหยังปู่ มื้ออื่นสิใช้เงินหลายมื้ออื่นสิไปนครนายก สาธุสาธุสาธุขอให้ได้หลักแสนหลักล้านเด้อมื้อแลง สามตัวตรงขอแม่นางตะเคียนนำจะเป็นใส่เงินอีหลีปู่มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นไปนครนายกนี่ใส่อีหลีใส่ตะบี้ตะบันเลยหนู ตกใจเบิด เฮ้ยเนาะ สาธุสาธุสาธุค่ะแม่ เอาบุญมาให้เด้อแม่แล้วก็ เอาน้ำแดงมาให้เมื่อวานหมากแซ่บบ่ มื้อนี้โอ้ยให้โชคให้ลาภก็ให้คักให้แน่ มื้อนี้มา มื้อนี้มาขอโชคขอลาภเด้อมื้ออื่นลูกไปนครนายกใส่เงินสุดๆเลย สามโตเด้อปู่ดำปู่ท้าวคำสิง แม่ตะเคียน เดี๋ยวเฮาไหว้พระก่อนเนาะค่ะพี่น้องก่อนที่จะเฮ็ดหยังกะ ไหว้พงไหว้พระก่อนผู้ใดที่ติดตามข่อยก็น่าสิ คุ้นเคยดีเนาะค่ะ หนังสือสวดมนต์ ของหลวงพ่อเจริญ เจริญ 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 หลงแนมจังไงอ้าวรู้ได้ไง สมองอ้าวมีหมวกด้วย ใครเอาหมวกมาทิ้ง เดี๋ยวไหว้พระขอพรก่อนนะคะ แล้วก็ไปอ่าขอตัวเลขโชคลาภเนาะคะมื้อแลงตำน้อยก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่าง รวยๆค่ะรวยๆค่ะ ผู้ใดที่ทำบุญบ่คิดเจี๊ยบก็ให้โชคลาภแต่ละมื้อแต่ละเว้นแบบบ่คิดได้โชคลาภอิหยังเจี๊ยบให้แน่นอนค่ะ ในมื้อนั้นๆเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดทำบุญบ่คิด คิดหลายก็อยู่ซื่อไปก่อน ข่อยว่าแล้วพี่น้อง ข่อยเอาธูปมาไว้เนี่ยบ่มีไผได้จุดเลยเห็นบ่ มีข่อยผู้เดียวมาจุดธูปกำนี่สิเบิดละอาทิตย์ทั้งอาทิตย์ น้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญปู่หยุดล่มไว้ก่อนจุดธูปไป มื้อนี้ได้บุหรี่สมัยปัจจุบันนี่มาลองเบิ่ง ถ้าปู่ชอบ มันก็จะแปลกๆแน่ เดี๋ยวไหว้พระก่อนค่ะพี่น้องไหว้พระเนาะค่ะพี่น้องไหว้พระเสร็จก็ขอโชคขอลาภเนาะค่ะ บ่มีหยังให้ดอกพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็น พาอ่าตะเวนทำบุญอย่างเดียวเนาะค่ะแล้วก็เบิ่งสวยความสวยงามเนาะค่ะตามวัดวาอารามที่เฮามีบุญสัมพันธ์ได้ไปเนาะค่ะ น้ำท่าเนาะค่ะ ให้ท่านพ่อกัน อืมมันบ่แจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ บุญกุศลที่ลูกได้เฮ็ดได้สร้างมาเมื่อเช้า ลูกหลานขออนุโมทนาสาธุบุญขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางไหมแม่นางตะเคียนดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงขอบารมีปู่เฒ่าคำสิงปู่ดำ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภ ขอตัวเลขแม่นางตะเคียนขอให้ตัวเลขที่ลูกจุดเป็นตัวเลขนำโชคนำลาภ มื้ออื่นลูกจะเดินทางไปจังหวัดนครนายกขอให้ลูกมีโชคมีลาภขอให้ได้จับเงินแสนเงินล้านเด้อมื้อแลงท่านแม่ สาธุ มีไผทำความสะอาด เดี๋ยวหนูว่างให้ได้จับเงินแสนเด้อแม่ น้ำกระถางนี่บ่มีของไผดอกธูปมีแต่ของข้อยเต็มถางแล้ว เก็บออกไปถิ่มอย่ามากองไว้เจี๊ยบ ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะผู้ใดบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็บ่เป็นหยัง แต่ข้อยเชื่อข้อยศรัทธาข้อยถูกถูกเลขคุมื้อข้อยว่าข้อยถูกเลขได้หลายกว่าข้อยเฮ็ดงานเป็นสิบซาวปี ขออนุญาตปาดคำเด้อ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปถวายบุหรี่พ่อก่อนถวายน้ำก่อน กรวดน้ำก่อนพี่น้องกรวดน้ำแล้วเราจังขอโชคขอลาภจังถวาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับเจตนาเฮาดอก เจตนาเฮาดีมันก็ดีเบิดแหละคำเว้าเว้าหยังมันก็เว้าได้เบิด แต่การกระทำน้อยคนที่จะเฮ็ดได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวถวายน้ำแดงก่อนเนาะค่ะ ถวายน้ำแดง กุมารนี่จะชอบน้ำแดงมากเพิ่น ขอให้ทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่เห็นคลิปแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็อธิษฐานจิตมีโชคมีลาภเด้อพี่น้องมื้อแลง แนวทางเดี๋ยวส่งให้เนาะค่ะใจเย็นๆมื้อแลงขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างมื้ออื่นสิได้ไปทำบุญโลงศพทำบุญอิหยังก็บ่รู้หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วแต่สิพ้อแล้วแต่สิเห็น ลองน้ำชาบ่ปู่เอาน้ำชานี่ไปให้แม่ย่ากับปู่นี่กับน้ำแดงมื้อนี้ได้บุหรี่อันโลกปัจจุบันมาให้ถ้าปู่ชอบ ถ้าปู่ชอบนี่ได้สามตัวเลยเด้นี่เอาน้ำชาไปถวายเพิ่นก่อนพี่น้องบ่ได้มาเด้อปู่มื้ออื่น มื้ออื่นสิไปนครนายก วันจันทร์พู้นล่ะจั่งสิโค้งต่าวกลับคืนมา ไปไสให้ลูกมีแต่โชคลาภไปไสกะ ผู้ใดเห็นหน้าเห็นตาเทวดาก็รักใคร่ปู่ ความเชื่อความศรัทธาไปมันเนาะค่ะพี่น้อง ข่อยเชื่อข่อยกะถือเลขคู่มื้อจักถือเลขอีหยังล่ะให้ถือคู่มื้อตะบี้ตะบันถืออยู่นั่นแหละ บ่แน่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าแตกสามตัวตรงก็อาจสิกลับอุบลอีก ขวดน้ำเฮาเอาไปทิ่ม เอากุมารเพิ่นอยากนมนี่ว่าเริ่มเอากุมนมให้กุมาร เพิ่นว่าเพิ่นชอบนมเปรี้ยว เด็กน้อยเนาะ อ่ะ ให้เด็กน้อยกินก่อน <laughs> สาธุสาธุบุญกุศลใดที่เฮ็ดมาเกิดบุญแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เด้อมื้อแลงขอให้โชคให้ลาภเลขธูปที่จะจุดขอให้แตกสามตัวตรง เลขหวยที่จะหยิบก็ขอให้มาสองตัวเด้อ เดี๋ยวที่เหลือสิไปเติมเอาเองคือหมู่บ้านฮู้อยู่บางเทื่อก็บ่อยากยุ่งกรรมอ่าคนอื่นข้อยเข้าใจเบิดแหละ แต่ข้อยยังบ่อยากยุ่งกรรมคนอื่นมากไป สาธุ อนุโมทนาสาธุบุญเบิดทุกคน เมื่อวานได้หมากพลูมาถวายปู่ ลองเอาชานี่ไปให้ปู่เบิ่งเป็นหยัง สาธุสาธุบุญกุศลใดเฮ็ดมา ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ปู่ดำเด้อปู่สิมาทำความสะอาดให้อยู่มื้อแลงให้ถืกจักล้านครึ่งล้าน สั่งลูกน้องมาเฮ็ดให้ ร่ำรวยร่ำรวยบ่เป็นหยัง ให้ปล่อยให้ว่าง อันใดมันหนักก็ปล่อยก็ว่างตัวคน สาธุสาธุบุญกุศลใดที่ได้เฮ็ดมาเมื่อเช้าเกิดเป็นผลบุญแล้วลูกหลานขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านแม่ นางตะเคียนที่อยู่เบื้องหน้าลูกขอบารมีท่านแม่ตัวเลขที่ลูกจุดขอให้แตกตำน้อยมื้อแลงห้าน้องห้าน้อยกับเขาสามตัวตรงบนล่างเอาให้คนสาคนลือเด้อแม่ มื้ออื่นลูกจำเป็นต้องใช้เงินมื้ออื่นลูกจะไปทำบุญจังหวัดนครนายกเดี๋ยวหนูทำบุญให้อนุโมทนาเพื่อสาธุ เดี๋ยวจุดเลขธูปไว้ก่อนพี่น้อง จุดยามใดก็ออกยามนั้นได้ละเนาะ แตกบ่ถือตลอดแล้วมันก็จะออกห้องแรกด้วยเลขธูปมันบ่ออกห้องสามห้องสี่เด้ เลขธูปนี่ออกห้องแรกรวยปังสิมีไผถือเลขกูมื้ออยู่บ่ก็บ่แม่นกูว่ะกายวาจาใดเว้าบ่ถูกบ่ควรลูกหลานขออโหสิกรรมขอโทษขออภัยเด้อแม่นางตะเคียนองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานผู้น้อยอย่ามาส้มมาซ่ามันเถาะ รวยอย่างเดียวมื้อแลง แรงอิหยังก็บ่สู้แรงศรัทธาเด้อพี่น้อง เฮามีศรัทธาเฮาได้อยู่แล้ว ผู้ใดว่าเฮาบ้าก็อย่าไปสน ทำบุญอย่างเดียว คนมันว่าเฮาบ้าน่ะมันบ่ถูกเลขคุมื้อคือเฮาดอก มันบ่ได้มีบุญที่จะเบิกทรัพย์เทวดาคือเฮาดอก คนดีๆอยู่ไสมันสิว่าคนอื่นบ้า เจ้าของบ่เชื่อก็อย่าไปว่าเขาแหม สาธุ เดี๋ยวไปหยิบเลขปู่ดำก่อน ปู่ดำให้คุมื้อ เอาลืมบุหรี่ อันนี้ก็จะเป็นบุหรี่ทันสมัยเนี่ยเด้อปู่ ถวายมื้อละม้วนพอ ฝนตกดีบ่ปู่เมื่อคืน คือดินสีซุ่มๆอยู่เดะล่ะ อันนี้สิเป็นบุหรี่อ่ะสมัยปัจจุบันเด้อปู่ หนูคิดว่าปู่น่าจะชอบแหละ ลองเบิ่ง ลูกหลานขอโทษขออภัยเด้อปู่อะ จุดถวายตัว บ่จุดไผสิจุดให้ ให้มันออกสามตัวตรง หนูบ่เคยหยิบสามตัวจักเทื่อเดะ มันเมื่อย ถูกสองตัวคุมื้อนี่ก็สุด สุดยอดแล้ว อันนี้ม้วนใหม่เด้อปู่ บุหรี่แห่งโลกปัจจุบัน มันสิคือบุหรี่อันพันใบตองบ่ สาธุ สาธุ บุญกุศลใดที่ลูกได้เฮ็ดได้สร้างมา ลูกขอแลกเป็นตัวเลขโชคลาภ ขอให้มาหวยฮานอย ขอให้มาห้องแรก ห้องแรก ห้องแรกเด้อปู่ บุหรี่ปัจจุบัน ถ้าลูกมีโชคมีลาภ มื้ออื่นลูกสิไปจังหวัดนครนายก ลูกใช้เงินหลายเด้อปู่ ถ้าลูกมีโชคมีลาภ เดี๋ยวลูกสิกลับมาอยู่ แต่ขอเป็นวันจันทร์ ขอฮานอยห้องแรก สาธุ บ่มีหยังให้อนุโมทนาสาธุบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกได้เฮ็ดได้สร้าง ทำบุญช่วยเหลือเด็กเด็กกำพร้า ซื้อนอกซื้อนม ทำบุญช่วยเหลือพระอาพาธ ก็อนุโมทนาสาธุบุญให้ปู่ สาธุ วันจันทร์จังสิโง่กลับมา ให้มันหอดยอดเงินหนูเร็วๆแหน่เด้อ สิกลับอุบลไปหาปู่ดำ สาธุสาธุ วันจันทร์นี่สิลองมาขออันแนวทางรัฐบาลเบิ่งพี่น้อง วันจันทร์เจอกันได้เนาะค่ะ เนินพระธาตุผู้ใดว่างกะมารอเนาะค่ะ มารอเอาตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะ วันจันทร์เจอกันได้เนินพระธาตุเนาะค่ะ จังหวัดชลบุรี อยู่เขตไสก็ อยู่เขตพนัสนิคมเนาะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อแป๊บหนึ่งพี่น้อง กะบ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้องถ่ายคลิปนี้กะขออนุโมทนาสาธุบุญในทุกทุกบุญที่ได้เฮ็ดมาเนาะค่ะขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเนาะค่ะวันจันทร์แนวทางรัฐบาลเดี๋ยวจะลองมาจุดขอท่านแม่แล้วก็ท่านปู่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าท่านปู่กับท่านแม่จะให้แนวทางไปในทิศทางใดแล้วก็น้องกุมารเนาะค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญมื้อนี้ค่ะพี่น้องสาธุ